การจัดซื้อวัตถุดิบนะคะเป็นระบบของการดำเนินการจัดหาสินค้าหาวัตถุดิบเพื่อตอบสนองความต้องการของธุรกิจร้านอาหารหรือโรงแรมนั้นๆนะคะซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้สินค้าตรงตามความต้องการของแต่ละแผนกนะคะทีนี้เราจะเข้ามาสู่ของแผนกครัวนะคะในการจัดซื้อวัตถุดิบเนี่ยคนที่อยู่ในแผนกครัวเขาก็จะได้ตัววัตถุดิบตรงตามความต้องการของเขาเพื่อที่จะทำให้ได้ในเรื่องของมาตรฐานของอาหารแต่ละจานด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ย การจัดซื้อของวัตถุดิบเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ต้องสอดคล้องกับเวลาที่นำไปใช้ประโยชน์ด้วยค่ะเรามาดูนะคะว่าความสำคัญของการจัดซื้อมีอะไรบ้างนะคะข้อแรกเลยนะคะเพื่อเพิ่มความสามารถและคุณภาพในเรื่องของการให้การบริการมากขึ้นค่ะ2นะคะอาหารที่นำออกมาให้บริการลูกค้านะคะสามารถสร้างความพึงพอใจกับผู้บริโภคได้นะคะนั่นหมายถึงว่าคุณภาพของอาหารทุกจานแต่ละครั้งที่ออกจากครัวนะคะจะต้องมีคุณภาพเดียวกันค่ะเนื่องจากว่ามันจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการจัดซื้อจัดหาวัตถุดิบที่มีคุณภาพนำมาประกอบอาหารด้วยนะคะ3ค่ะเป็นตัวกำหนดในเรื่องของต้นทุนนะคะสำคัญมากเลยค่ะในเรื่องนี้นะคะแต่ละธุรกิจแต่ละที่นะคะจะต้องมีระบบการจัดซื้อที่ดีการทำอาหารที่จะต้องให้ได้ในเรื่องของกำไรหรือต้นทุนนะคะก็ขึ้นอยู่กับแผนกจัดซื้อเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพที่ดีก็จะขึ้นอยู่กับราคาที่เหมาะสมนะคะประเภทแล้วก็แหล่งที่มาของการจัดซื้อด้วยค่ะขั้นตอนในการจัดซื้อนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะจะเป็นการสำรวจความต้องการในการซื้อค่ะซึ่งในแต่ละโรงแรมหรือแต่ละร้านอาหารนะคะก็จะให้แผนกฝ่ายผลิตหรือพ่อครัวของเรานะคะทำหน้าที่ในการ list รายการวัตถุดิบที่ต้องการใช้ก่อนที่จะ list ก็ต้องรู้ว่าในแผนกแต่ละแผนกครัวค่ะเขามีรายการอาหารรายการอะไรบ้างนะคะฉะนั้นครัวแต่ละที่ก็จะมีหลากหลายครัวมากๆนะคะแต่ละที่อย่างเช่นแผนกเบเกอรี่ครัวร้อนหรือจัดเลี้ยงนะคะจะต้องทำการรวบรวมรายการของวัตถุดิบที่แต่ละครัวต้องใช้และจะนำมาเสนอรายการจัดซื้อต่อแผนกจัดซื้อนะคะจากนั้นนะคะก็จะมาร่วมกันตรวจสอบในเรื่องของการเสนอรายการจัดซื้อซึ่งการตรวจสอบตรงนี้นะคะจะต้องอาศัยข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับชนิดคุณภาพประเภทของวัตถุดิบด้วยนะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต้นทุนในการผลิตและในเรื่องของอายุการเก็บรักษาของวัตถุดิบด้วยค่ะหลังจากนั้นนะคะฝ่ายจัดซื้อก็จะทำเอกสารที่เกี่ยวข้องกับใบสั่งซื้อนะคะเพื่อที่ว่าเวลาที่แผนกครัวจะเขียน list รายการเนี่ยก็จะได้เขียนสะดวกขึ้นเป็นการระบุปริมาณนะคะระบุในเรื่องของขนาดหรือไซส์ของวัตถุดิบที่ต้องการสั่งนะคะและเมื่อ จัดสั่งใบจัดซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการตรวจสอบตรวจรับในเรื่องของวัตถุดิบค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นการชำระเงินก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายของขั้นตอนการจัดซื้อค่ะ ทีนี้นะคะ ระบบการจัดซื้อโดยทั่วไปแล้วนะคะ เอาหลักการง่ายๆเลยค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ระบบด้วยกันนะคะ ระบบการจัดซื้อแบบส่วนกลางนะคะ เป็นการจัดซื้อโดยแผนกจัดซื้อค่ะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดซื้อโดยเฉพาะให้กับร้านอาหารหรือโรงแรมนั้นๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นระบบการจัดซื้อโดยอิสระนะคะ ซึ่งเป็นการซื้อของแต่ละหน่วยงานย่อย กระจายการซื้ออย่างเป็นอิสระนะคะ อย่างเช่นในแผนกครัว เราก็อาจจะมีในส่วนของ ครัวร้อนนะคะ ในแผนกของครัวจัดเลี้ยงหรือครัวเบเกอรี่นะคะ ทั้ง 3 ครัวนี้อาจจะทำในเรื่องของการจัดซื้อของแต่ละครัวโดยอิสระก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่านในเรื่องของระบบการจัดซื้อส่วนกลางนะคะ อย่างเช่น ห้องครัวนะคะ ก็จะมีการจัดซื้อที่เหมาะสมของแต่ละแผนก ในกรณีที่ต้องการวัตถุดิบแบบเร่งด่วนนะคะ ก็จะเป็นการให้พ่อค้าคนกลางนะคะนำมาให้เราแบบกระทันหันนะคะ ก็จะป้องกันในเรื่องของการ คุณภาพแล้วก็เวลาในการส่งอาหารให้ลูกค้าด้วยนะคะ ระบบการจัดซื้อแบบรวมกลุ่มนะคะ เป็นการจัดซื้อโดยหน่วยงานหลาย ๆ หน่วยงานนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกันหรือไม่เกี่ยวข้องกันก็ได้นะคะ อย่างเช่น แผนกครัวเนี่ยก็อาจจะมีการใช้ปากกาดินสอสกอตเทปนะคะ เนื่องจากใช้ในเรื่องของการจดรายละเอียดของออเดอร์นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปใช้รวมกับในแผนกออฟฟิศได้ค่ะ ฉะนั้นก็จะมีการจัดซื้อในปริมาณที่มากขึ้นนะคะ เพื่อช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน และก็เป็นการเพิ่มผลประโยชน์ให้กับผู้ผลิตหรือตัวแทนจำหน่ายด้วยค่ะ ประเภทของสินค้าที่เราจัดซื้อนะคะ แบ่งได้ง่าย ๆ เลย แต่ละที่แบ่งกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะคะ ประเภทแรกเลยค่ะ อาหารสดนะคะ ขอยกตัวอย่างเลยค่ะ เนื้อสัตว์ ผักผลไม้นะคะ เป็นอาหารที่อายุการเก็บรักษาสั้นนะคะ ฉะนั้นการจัดซื้อจะต้องรู้ในเรื่องของการจัดเก็บที่ดี อุณหภูมิที่เหมาะสมในการจัดเก็บของวัตถุดิบแต่ละประเภทด้วยนะคะ 2 ค่ะ ในกลุ่มของอาหารแห้งนะคะ เครื่องปรุงรสหรืออาหารที่เสื่อมเสียได้ช้านะคะ ในที่นี้อย่างเช่นข้าวสารนะคะ ถั่วธัญพืชต่างๆ แป้งที่ใช้ในการทำเบเกอรี่นะคะ เครื่องปรุงรสต่างๆ หรือเครื่องเทศสมุนไพรนะคะ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เก็บรักษาได้ง่ายนะคะ เนื่องจากว่าอายุการเก็บรักษาเขาเนี่ยมีอายุเก็บได้นานกว่า แล้วก็เก็บได้ง่ายกว่าด้วยนะคะ 3 อยู่ในกลุ่มของวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ เช่น ผงซักฟอกนะคะ น้ำยาล้างจาน ถุงพลาสติกนะคะ หนังยางหรือถุงมือสำหรับแผนกครัวที่ใช้เกี่ยวกับการสัมผัสอาหารนะคะ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นวัสดุสิ้นเปลืองทั้งสิ้นนะคะ 4 อุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ทั้งในครัวแล้วก็ใช้ในสำนักงานนะคะ เช่น โต๊ะเก้าอี้ ปากกา ดินสอ หรือกระดาษนะคะ ลักษณะการจัดซื้อที่ดีมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลย มีขั้นตอนที่ชัดเจนค่ะ แน่นอนค่ะ ในหลาย ๆ ที่นะคะ ในเรื่องของการควบคุมต้นทุนวัตถุดิบ อาจจะไม่ประสบผลสำเร็จ เนื่องจากว่าขาดระบบการจัดซื้อที่ดีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนที่ชัดเจนย่อมสามารถกลับไปทวนสอบได้ว่าใครทำหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของการอนุมัติการจัดซื้อนะคะ และง่ายต่อการปฏิบัติด้วยค่ะ 2นะคะ มีระบบข้อมูลที่สามารถตรวจสอบได้ควบคุมได้ง่ายนะคะ เนื่องจากการจัดซื้อจะเป็นกระบวนการที่ถูกดำเนินการตลอดเวลานะคะ สินค้าวัตถุดิบและชนิดแต่ละอย่างมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนดำเนินการของแต่ละที่ด้วยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะของในเรื่องของการจัดซื้อวัตถุดิบค่ะ